บริษัท QYOU SUCCESS แผนการจ่ายผลตอบแทน เข้าร่วมธุรกิจฟรีกับรายได้ 8 ช่องทาง เพียงแค่มีบัตรประชาชน บัญชีธนาคาร คุณก็เริ่มต้นธุรกิจกับเราได้ทันที โอกาสรับรายได้ 8 ช่องทาง 1. กำไรจากการขายปลีก 2. Fast Start Bonus 3. Balance Team 4. Matching Bonus 5. Car Bonus 6. Ranking Bonus 7. All Sale Bonus 8. Inviter Bonus ช่องทางที่ 1 กำไรจากการขายปลีก 20-200% ส่วนต่างจากการจำหน่ายสินค้าให้ผู้บริโภคจากราคาต้นทุนสมาชิก ช่องทางที่ 2 Fast Start Bonus ค่าแนะนำ 100 ถึง 160% ตำแหน่งทางธุรกิจแบบสะสมคะแนน ตำแหน่งบรอนซ์สะสมคะแนนครบ 200 PV รับค่าแนะนำ 100% ตำแหน่ง Silver สะสมครบ 500 PV รับค่าแนะนำ 100% และชั้นที่ 2 20% ตำแหน่ง Gold สะสมครบ 1,000 PV รับค่าแนะนำ 3 ชั้น รวมสูงสุด 140% ตำแหน่งแพลทินัมสะสมครบ 2,000 PV รับค่าแนะนำ 4 ชั้น รวม 150% ตำแหน่งไดมอนด์สะสมครบ 4,000 PV รับค่าแนะนำ 5 ชั้นลึก รวมสูงสุด 160% ข้อแตกต่างในการรับรายได้ของแต่ละตำแหน่งดังนี้ ตัวอย่างการคำนวณรายได้ นักธุรกิจตำแหน่งโก คำนวณรายได้ 100% จากคะแนนการซื้อสินค้าของชั้นลูก 20% จากคะแนนชั้นหลาน 20% จากคะแนนซื้อสินค้าชั้นเหลน รับค่าแนะนำ 3 ชั้น รวม 140% ตัวอย่างการคำนวณรายได้ ตำแหน่ง Blue Diamond รับค่าแนะนำจากคะแนนซื้อสินค้าชั้นที่ 1 100% ชั้นที่ 2 20% ชั้นที่ 3 20% ชั้นที่ 4 10% ชั้นที่ 5 10% รับรายได้ 5 ชั้น สูงสุด 160% ตัวอย่างคือการคำนวณรายได้ต่อสายงาน รายได้ทางที่ 2 Fast Start Bonus แบบสั่งซื้อครั้งเดียวภายในบิล เงื่อนไข โปรโมชั่นพิเศษการปรับตำแหน่งขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาที่บริษัทกำหนด ช่องทางที่ 3 Balance Team 25-50% สูงสุด 2.4 ล้านบาทต่อเดือน Balance Team คือการคำนวณผลตอบแทนจากการสั่งซื้อสินค้าที่เกิดขึ้นจากองค์กรทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา คำนวณ PV ภายในรอบ 5 วันตามตำแหน่ง เริ่มต้นที่ 30,000 ถึง 800,000 PV ต่อรอบ การคำนวณ Balance Team ระบบจะเก็บคะแนนข้างแข็งไว้ 100% ยกไปคำนวณรอบถัดไป การคำนวณ Balance Team ตำแหน่ง Blue Diamond ประมวลผลปิดรอบฝั่งซ้าย 1 ล้าน PV ฝั่งขวา 800,000 PV คำนวณคะแนน balance สูงสุด 800,000 PV ต่อรอบ ฝั่งแข็ง 12% ฝั่งอ่อน 38% รับรายได้สูงสุดต่อรอบ 400,000 บาท และจ่ายสูงสุด 2,400,000 บาทต่อเดือน การรับรายได้ช่องทางที่ 2 ค่าแนะนำ ช่องทางที่ 3 ค่าบริหารทีมไม่ต้องรักษายอด ช่องทางที่ 4 Matching Bonus 100 ถึง 260% Matching Bonus ไม่ต้องรักษายอดในเดือนแรกที่ปิดตำแหน่ง รักษายอด 200 PV ในเดือนถัดไป Matching Plus Up กรณีทีมงานไม่รักษายอด ทีมงานโตข้างเดียวก็เกิดรายได้ Matching Bonus 5 ชั้นลึก 100 ถึง 260% คำนวณตามตำแหน่ง ระบบคำนวณจากรายได้ โบนัสบริหารทีม ทีมแข็งของลูกทีม ตัวอย่างการคำนวณ Matching Bonus ตำแหน่ง Blue Diamond คำนวณจากรายได้ โบนัสบริหาร ฝั่งแข็งของลูกทีม 5 ชั้นลึกรวม 260% รับรายได้สูงสุด 249,600 บาทต่อรอบ Matching Plus Up กรณีทีมงานไม่ทำการรักษายอด หากมีรายได้ฝั่งแข็งเกิดขึ้น ระบบจะคำนวณ Matching Bonus ให้กับเราผู้รักษายอด Plus Up 100% รอบการจ่ายผลตอบแทน รายได้ช่องทางที่ 2 ถึง 4 ระบบจะคำนวณรายได้ที่เกิดขึ้นทุก 5 วัน และจ่ายโบนัสตามรอบการจ่ายค่าคอมมิชชั่น ตำแหน่งเกียรติยศ เริ่มต้นดังนี้ นักธุรกิจระดับ QU Star Supervisor Manager Director Vice President President Crown President Royal Crown President สูงสุดระดับ Double Royal Crown President การทำคุณสมบัตินักธุรกิจระดับ QU Star คะแนนส่วนตัว 1,000 PV แนะนำตรงตำแหน่งบรอนซ์ฝั่งซ้าย 3 รหัส ฝั่งขวา 3 รหัส หรือแนะนำตรงฝั่งซ้าย 3,000 PV ฝั่งขวา 3,000 PV ภายใน 18 รอบคำนวณ ต้องรักษายอด 200 PV ในเดือนที่ขึ้นตำแหน่ง ต้องดำรงตำแหน่ง Blue Diamond แนะนำตรง Blue Diamond ซ้าย 1 รหัส และฝั่งขวา 1 รหัส ต้องทำคุณสมบัติภายใน 6 รอบคำนวณ ช่องทางที่ 5 Car Bonus 3,000 บาท ถึง 15,000 บาทต่อเดือน นักธุรกิจระดับ Supervisor ทำคะแนน balance 20,000 PV ภายในเดือน รับโบนัสค่าน้ำมัน 3,000 บาท นักธุรกิจระดับ Manager ทำคะแนน balance 50,000 PV ภายในเดือน รับโบนัสค่าน้ำมัน 7,500 บาท นักธุรกิจระดับ Director ทำคะแนน balance 100,000 PV ภายในเดือน รับโบนัสค่าน้ำมัน 10,000 บาท นักธุรกิจระดับ Vice President มีคะแนน balance 150,000 PV ภายในเดือน รับโบนัสค่าน้ำมัน 15,000 บาท นักธุรกิจระดับ President คะแนน balance 300,000 PV ภายในเดือน รับโบนัสค่าน้ำมัน 15,000 บาท นักธุรกิจระดับ Crown President คะแนน balance 600,000 PV ภายในเดือน รับโบนัสค่าน้ำมัน 15,000 บาท นักธุรกิจระดับ Royal Crown President ทำคะแนน balance 1,200,000 PV ภายในเดือน รับโบนัสค่าน้ำมัน 15,000 บาท นักธุรกิจระดับ Double Royal Crown President ทำคะแนน balance 2,400,000 PV ภายในเดือน รับโบนัสค่าน้ำมัน 15,000 บาท ช่องทางที่ 6 Ranking Bonus สำหรับนักธุรกิจระดับ Vice President ขึ้นไป รับ Ranking Bonus 50,000 บาท Ranking Bonus รับครั้งเดียวเมื่อดำรงตำแหน่ง Qualify ครั้งแรก ทำคุณสมบัติส่วนตัว 500 PV ในเดือนที่รับโบนัส ตำแหน่ง Double Royal Crown President รับ Ranking Bonus สูงสุด 1 ล้านบาท ช่องทางที่ 7 All Sale Bonus รายปี 3% สำหรับนักธุรกิจที่ดำรงตำแหน่ง Crown President Royal Crown President Double Royal Crown President พิเศษเมื่อดำรงตำแหน่ง Founder รับ All Sale Bonus 2% ช่องทางที่ 8 Inviter Bonus 10% บริษัทขอมอบให้กับผู้แนะนำตรง นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงสุด โดยคำนวณจากรายได้ All Sale Bonus รับโบนัสในวันที่ 15 มกราคมของทุกปี และทั้งหมดนี้คือแผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัท QYOU SUCCESS จริงใจโปร่งใสสินค้าได้มาตรฐาน